รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ร่วมกับบริษัท ASV Promotion จำกัด Good TV พาออมเด็กกูล เสนอ สโมสรสีขาว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการสโมสรสีขาวค่ะ
สโมสรสีขาวครับผม
สโมสรที่จะแลกเปลี่ยนนะคะ ระหว่างคุณพ่อคุณแม่คุณลูกแลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน
ใช่แล้วนะครับแล้วก็ไม่มีอะไรสุขเท่านะครับที่จะนั่งเมาเรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องการดูแลของคนในครอบครัวแล้วก็ยิ่งเฉพาะดูรายการของเรายิ่งมีความสุขมากเลยครับ
ใช่ ใช่ค่ะ และถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่มีข้อมูลที่อยากจะรู้เพิ่มเติม หรืออยากจะแนะนำเคล็ดลับอะไรดีๆนะคะ
ครับผม
inbox มาได้ที่แฟนเพจ whiteyoung club ของเรานะคะ อย่าลืมกดแชร์แล้วก็กดไลค์ด้วย
ส่วนคุณผู้ชมคนไหนนะที่อยากจะให้ลูกหลานของท่านเนี่ยมาแข่งในรายการของเราเข้าไปสมัครได้เลยครับที่ www.whiteyoungclub.com นั่นเองนะฮะและที่สำคัญคือตอนนี้เนี่ยทางรายการของเราขยายยืดอายุนะฮะสำหรับน้องๆให้ถึง3ขวบเลยทีเดียวจะได้มีความสุข่สนานในรายการของเราเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ
ใช ใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะ ทั้ง4ครอบครัวก็พร้อมแล้วเราไปทำความรู้จักกับพวกเขาเลยค่ะ
ไปเลยครับ
ไอรีนสาวน้อยร่าเริงวันนี้สู้เต็มที่
เย้
เย้
น้องตุลเด็กน้อยกาโววันนี้สู้เต็มที่ค่ะ เย้
ปลาทูล้านลาปลาทูสู้ๆเย้
น้องดารันครับ ตั้งแต่คลานมายังไม่เคยมีใครตามทัน Today run run yeah
แล้วสี่ครอบครัวก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะพาลูกๆมาเปิดโลกแห่งการเรียนรู้ในสโมสรสีขาวแห่งนี้กันค่ะ มาติดตามกันว่าแต่ละครอบครัวจะมีวิธีการเลี้ยงลูกน้อยแตกต่างกันยังไงกันบ้าง ช่วง สวัสดีเพื่อนเลิฟ
ได้เห็นหน้าเห็นตาทั้ง4ครอบครัวเรียบร้อยแล้วนะครับมาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นกันดีกว่านะครับสวัสดีทั้ง4ครอบครัวด้วยนะคร
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ั บ เอาล่ะมีใครกันบ้างแนะนำสมาชิกในครอบครัวสักนิดหนึ่ง
ก็ชื่อน้องดารันครับ
น้องดารัน
ครับผม
แล้วคุณพ่อชื่อ
ชื่อตั้มครับ
คุณตั้มแล้วคุณแฟนล่ะครับ
จินดาครับผม
คุณจินดาได้ข่าวว่าคุณแฟนนี่ไม่ใช่คนไทยด้วย
ไม่ใช่ครับเป็นคนไต้หวันครับผม
คนไต้หวัน ไปเจอที่ไหนครับ
เจอที่เมืองไทยเนี่ยแหละครับ
เจอที่เมืองไทยนะครับผมนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวของการ
ครับ
เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
ใช่ครับ
ครับผมนะฮะเอาล่ะตรงนี้
ค่ะ
มาถึงครอบครัวที่2กันบ้าง
พ่อชื่อเอสครับคุณแม่วันครับ
คุณลูกชื่ออะไรครับ
น้องปลาทูครับ
น้องปลาทูใครเป็นคนตั้งฮะมาถึงครอบครัวที่3บ้างครับ
น้องปลาทู
คุณพ่อชื่อวุฒิครับคุณแม่ชื่อหมวย
ครับ ครับคุณลูก
คุณลูกชื่อไอรีนครับ
โอเค
มาที่ครอบครัวสุดท้ายค่ะ
คุณแม่ตั๊กค่ะ
คุณแม่ตั๊ก
คุณแม่ตั๊ก
คุณพ่อเติ้ล
คุณพ่อเติ้ล
ครับผม
น้องตุลค่ะ
ตั๊กเติ้ลตุนโอเค
คล้องจองกันดีนะคะ
ครอบครัวตัวต่อนะครับผมตรงนี้ฮะ
ใช่มีครอบครัวไหนคุณลูกทานผลไม้ยากบ้างไหมคะหรือไม่ชอบทานเลยเป็นยังไงบ้างคะ
ครอบครัวคุณตั๊ก
ทานไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เลยอะฮะผลไม้
ครับผมพอดีเขาเป็นภูมิแพ้ครับ
อ๋อเป็นภูมิแพ้
ครับ
ต้องควบคุมอาหารครับ
อ่าฮะ
ก็คือตอนนี้ทานได้ผัก
ครับ
แล้วก็ข้าวครับแล้วก็ตอนนี้มีโปรตีนก็มีเนื้อไก่
อ่าฮะ
ครับผมได้เท่านี้เลย
คือ
ที่ทานได้แค่นั้นเอง
ครับ ใช่
คุณหมอยังไม่ให้ทานเหรอคะหรือ
ยังครับอยู่ในช่วง test ครับ
อ๋อแล้วมีครอบครัวอื่นอีกไหมคะ
ครอบครัวอื่นเป็นไงบ้างครับ
ทานได้หมดครับ
ทานได้หมดเลยนะฮะ
ทานได้หมด
ผลไม้นี่ชอบเลย
อันนี้โชคดี
อ๋อครับผมมีครอบครัวไหนไม่ทานผลไม้บ้าง
ทานได้หมดเหมือนกัน
ทานได้หมดเหมือนกัน
ค่ะ
ทำไมฮะธัญญาถึงถามคำถามนี้
เหตุผลที่ถามนะคะมีข้อมูลที่อยากที่จะให้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ได้ทราบกันด้วยนะคะเขาบอกว่าผลไม้เนี่ยเป็นสิ่งแรกที่ลูกๆจะได้เรียนรู้รสหวานจากน้ำตาลฟรุกโตสนะคะสำหรับลูกเล็กควรเริ่มจากน้ำผลไม้คั้นสดจะดีที่สุดนะคะตัวอย่างผลไม้ที่มีประโยชน์ต่อลูกนะคะอย่างเช่นกล้วยคุณสมบัติคือจะย่อยง่ายช่วยในเรื่องขับถ่ายของลูกนะคะ
ครับ อืม มีอะไรบ้างครับ ฮะ ถูกต้อง
แล้วก็ส้ม
ครับ
นี่ให้วิตามินซีสูงนะคะแล้วก็จะช่วยดูดซึมธาตุเหล็ก
อ่าฮะ
แล้วก็แตงโมจะมีน้ำเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นยาระบายอ่อนๆถ้าเกิดว่าครอบครัวไหนลูกมีปัญหาในเรื่องของการขับถ่ายให้ทานแตงโมจะช่วยได้เยอะนะคะ
ครับผม โอเค เอาล่ะเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรามีเกมสนุกๆเกี่ยวกับลูกน้อยของคุณแหละดูซิว่าคุณพ่อคุณแม่ทั้ง4ครอบครัวเนี่ยจะสามารถตอบคำถามได้หรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอยู่กันต่อกับสโมสรสีขาวสักครู่ครับ
สโมสรสีขาว เปิดโอกาสให้น้องๆมาร่วมสนุกกันมากกว่าการคลาน ขยายช่วงอายุเป็น 6 เดือนถึง 3 ปี เพื่อให้น้องๆมาร่วมแข่งเกมที่สนุกสนานกันได้ทั้งครอบครัว กับเกมที่หลากหลายมากขึ้น เพื่อชิงทุนการศึกษา 5,000 บาท พร้อมรับผ้าอ้อมเด็กกูลไปใช้กันฟรีๆ สมัครกันมาได้ที่ www.whiteyoungclub.com สโมสรสีขาว สโมสรสีขาว
กลับเข้าสู่รายการสโมสรสีขาวนะคะอย่างที่บอกว่าช่วงนี้เราจะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมาตอบคำถามเกี่ยวกับลูกน้อยนะคะเราจะมีด้วยกันทั้งหมด3คำถาม
ใช่แล้วครับ ถูกต้อง ใช่แล้วครับผม
คำถามละ20คะแนนนะคะ
และแน่นอนฮะสำหรับสโมสรสีขาวเราต้องเพิ่มกติกาใหม่นิดนึงเพื่อความสนุกสนานเราจะให้นะฮะแต่ละครอบครัวเนี่ยมาทำ mission ของเราครอบครัวไหนทำได้สำเร็จก่อนก็จะมีสิทธิ์ในการตอบคำถามเป็นครอบครัวแรกนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะซึ่ง mission ในวันนี้นะคะตัวอย่างอยู่ข้างหน้าธัญญาแล้วนะคะเราจะให้เรียงถ้วยเป็นลักษณะ3 6 3ถ้าเกิดครอบครัวไหนเรียงได้แบบนี้
ครับ
เสร็จก่อนก็จะมีโอกาสตอบคำถามในข้อนั้นๆนะคะ
นี่คือตัวอย่าง
นี่คือตัวอย่าง
พร้อมนะครับเอาล่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามกันนะคะในช่วงเรื่องของหนูรู้หรือไม่ค่ะ
ครับ
ช่วงเรื่องของหนูรู้หรือไม่
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เกมนี้เนี่ยเราเอามาจาก stack ฮะแต่ของเราจะหงายขึ้นไม่ได้คว่ำลงนะฮะเมื่อกี้ดูตัวอย่างแล้วเรียบร้อย
ยากกว่านะยากกว่า
ยากกว่าถ้าพร้อมแล้วทั้ง4ครอบครัวใครที่ทำได้เร็วสุดได้ตอบคำถามข้อแรกก่อนนะครับ1 2 3ไปครับ
เริ่มเลยค่ะ
เร็วครับเอาละฮะครอบครัวน้องดารันนะครอบครัวน้องปาทูน้องไอรีนแล้วก็น้องตุลนั่นเองเอาละฮะ3มาแล้วครับตอนนี้รู้สึกว่าไวสุดเนี่ยน่าจะเป็นครอบครัวของทางฝั่งธัญญานะน้องตุลนั่นเองนะฮะตอนนี้
อ้าวเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วยกมือนะครับเสร็จแล้วยกมือนะฮะ
หงาย
1 2อ้าวครอบครัวของน้องปาทูครับทำเสร็จ mission แรกของเรานะฮะได้ตอบคำถามก่อนครับธัญญา
ค่ะคำถามแรกนะคะถามว่าเชื่อว่าเด็กบิดขี้เกียจบ่อยๆจะทำให้เด็กโตเร็วมีเนื้อเยอะขึ้นจริงหรือไม่
ไม่น่าเกี่ยวกันไม่จริงครับ
ไม่จริงทำไมคิดว่าไม่จริงครับ
น่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายอะไรมากกว่าที่จะทำให้พัฒนาเรื่องกล้ามเนื้ออะไรเงี้ย
คำตอบที่ถูกต้องคือไม่จริงค่ะ
ถูกต้องข้อนี้นะครับผมครอบครัวของน้องปาทูนะฮะตอบถูกรับไป 20 คะแนนเอาละครับมาถึงตอนนี้เนี่ยตัวแทนจะเป็นคุณแม่ในแต่ละครอบครัวออกมาแข่งขันกันนะครับกับคำถามที่ 2 พร้อมไหมครับ พร้อมแล้ว ready yeah yeah นะครับถ้าพร้อมแล้ว one two three let's go เอาละครับผมมาต้องเอาใจชาวไต้หวันนิดนึงนะฮะคุณตั้มบอกนะครับเอาละฮะตรงนี้
หงายค่ะ
ลูกมองตาแป๋วเลยครอบครัวไหนไวสุดครับ
หงายนะคะ
หงายนะครับหงายนะความโดนนะฮะความพังนะครับความพังนะฮะเอาละตอนนี้สีแดงน่าจะนำอยู่เอาละฮะสีแดงเสร็จยังเสร็จยังเสร็จแล้วยกมือครับสีแดงเรียบร้อยและคำถามข้อที่2ถามว่า
ให้ลูกนอนหงายหรือคว่ำปลอดภัยไม่เสี่ยงต่อการเสียชีวิตค่ะหงายหรือคว่ำ
นอนหงายครับ
มีเหตุผลไหมคะ
เพราะว่าถ้าเกิดนอนคว่ำอาจจะหมอนหรืออาจจะอุดตันทางเดินหายใจได้ค่ะเวลา
หมอนอาจจะอุดจมูกทำให้หายใจไม่ออกใช่ไหมคะ
ถูกไหมครับน้องธัญญาฮะ
นอนหงายถูกต้องค่ะ
ถูกต้องนะครับผมและเหตุผลล่ะ
เหตุผลนะคะเขาบอกว่าถ้านอนคว่ำนี้ในอดีตเนี่ยผู้ใหญ่อาจจะนิยมให้เด็กๆลูกๆหลานๆเนี่ยนอนในท่านี้เพราะเชื่อว่าท่านี้จะทำให้เด็กหัวทุยหัวสวยนะคะแต่กลับพบว่าท่านอนคว่ำนี้ทำให้เด็กเกิดโรคตายเฉียบพลันโดยไม่ทราบสาเหตุในเด็กทารกท่านอนหงายจึงเป็นท่าที่ดีที่สุดที่คุณหมอแนะนำให้ลูกนอนอย่างปลอดภัยค่ะ
เอาล่ะนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วครอบครัวของน้องไอรินตอบถูกรับไป 20 คะแนนและใน mission ที่ 3 นะครับทั้ง 4 ครอบครัวก็ส่งคุณแม่นะครับออกมาเล่นเกม mission ที่ 3 กับเรานะฮะถ้าพร้อมแล้ว 1 2 3 let's go
เริ่มค่ะ
เอาครับผมตรงนี้นะฮะข้อที่แล้วคือครอบครัวของน้องไอรินนะฮะที่สามารถตอบคำถามได้เอาละครับหล่นครับครอบครัวน้องปลาทูเอาละฮะตรงนี้มือไม้สั่นครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเรียบร้อย เอาละครับมาที่ครอบครัวของน้องตุลนั่นเอง
ค่ะคำถามข้อที่ 3 ถามว่าเมื่อลูกท้องเสียลูกจะทานนมแม่ได้หรือไม่ค่ะ
ได้ค่ะเพราะนมแม่ก็คือเป็นยารักษาโรคที่ดีที่สุดและก็มีประโยชน์กับลูกด้วยค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ครับผมแม่ตอบถูกรับไปอีก 20 คะแน นและตอนนี้ครับมีถึง3ครอบครัวด้วยกันที่มีคะแนนเท่ากันนะฮะครอบครัวน้องปะทูไอรีนแล้วก็น้องตุลนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะทำการแข่งขัน mission นี่แหละครับในการตัดสินผู้ชนะเลิศได้ gift voucher จากทางรายการไปใครทำชนะเลิศนะฮะอันดับหนึ่งก็ได้รับไปเลย gift voucher ถ้าพร้อมแล้ว1 2 3ไปครับ เอาละฮะครอบครัวของน้องปาทูครับไอรีนและน้องตุลครับตอนนี้ เอาละฮะดูครับสีฟ้าน่าจะนำมาก่อนเลยฮะตรงนี้ถูกหรือเปล่ายังไงครับถูกหรือเปล่าฮะต้องวางขวาเอาเรียบร้อยครับ
โอ้
ยังไงฮะสีเหลืองยังไงยังไงครับยังไงครับสีเหลืองมาแล้วสีเหลืองเรียบร้อยยกมือ
เย้
และแน่นอนครับครอบครัวที่ทำไวที่สุดนะฮะได้รับ gift voucher จากทางรายการของเราไปได้แก่ครอบครัวของน้องปลาทู
เอาละค่ะคุณพ่อคุณแม่ก็แข่งเกมกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะต่อไปจะเป็นช่วงของคุณลูก
ครับผม นี่เลย
คุณลูกจะมาแข่งกันคลานค่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกันช่วงหน้าค่ะ
ครับผ ม
สโมสรสีขาว เปิดโอกาสให้น้องๆมาร่วมสนุกกันมากกว่าการคลาน ขยายช่วงอายุเป็น 6 เดือนถึง 3 ปี เพื่อให้น้องๆมาร่วมแข่งเกมที่สนุกสนานกันได้ทั้งครอบครัว กับเกมที่หลากหลายมากขึ้น เพื่อชิงทุนการศึกษา 5,000 บาท พร้อมรับผ้าอ้อมเด็กกูลไปใช้กันฟรีๆ สมัครกันมาได้ที่ www.whiteyoungclub.com สโมสรสีขาว สโมสรสีขาว
เอาละครับคุณผู้ชมครับมาถึงช่วงสุดท้ายที่ทุกคนรอคอยนะรวมถึงพี่ชาวน้องธัญญาด้วย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นั่นคือจับน้องๆมาคลานแข่งกันเองระหว่างเด็กๆนะคูรับผมใครเป็นผู้ชนะเลิศก็ได้รับทุนการศึกษาจากทางรายการ
ถ ก
5,000 บาทและได้รับผ้าอ้อมกูลอีก1ลังใหญ่ไปใช้กันฟรีๆเลยนะฮะ
เดี๋ยวเราไปฟังกฎกติกาในช่วง Happy Good Happy Run กันค่ะ
ไปกันเลยครับ
ช่วง Happy Good Happy Run สนับสนุนโดยผ้าอ้อมเด็กกูล กติกาช่วง Happy Good Happy Run ของเรา รอบแรก คุณพ่อและคุณแม่จะต้องไปหยิบเสื้อกล้ามและผ้าอ้อมเด็กกูล ข้างหลังเสื้อกล้ามจะมีหมายเลขติดไว้ หมายเลข1จะแข่งกับหมายเลข2และหมายเลข3จะแข่งกับหมายเลข4ค่ะ ใครคลานเข้าสู่เส้นชัยได้ก่อน จะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศค่ะ
พร้อมแล้วนะครับผม
ครอบครัวน้องตุลน้องไอรีนน้องดารันแล้วก็น้องปลาทูค่ะ
เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับทั้งสี่ครอบครัววิ่งมาหยิบเสื้อแล้วก็ผ้าอ้อมกูลได้เลยครับมา
เชิญเลยค่ะ
เอาละครับผมในเสื้อแล้วก็ผ้าอ้อมกูลของเรานะฮะจะมี number ทั้งหมด4 number 1 2 3 และ4นะครับหมายเลข1แข่งกับหมายเลข2หมายเลข3เจอกับหมายเลข
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
4เดี๋ยวเราไปลุ้นในสนามกันนะครับว่าน้องคนไหนเจอกับน้องคนไหนกันบ้างถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ น้องไอรีนหมายเลข1นะคะ เจอกับน้องปลาทูหมายเลข2ค่ะ
น่าจะพร้อมแล้วในสนามนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปรอฟังสัญญาณจากพี่เลียวคุงกันนะครับผม 5 4 3 2 1 let's go
เอาละครับตอนนี้ครับน้องไอรินเจอกับน้องปลาทูครับเฮียเชาครับ
รับน้องทีครับผม
ตอนนี้เฮียว่าใครมีภาษีมากกว่ากันครับไปแล้วครับเฮีย
บอกแล้วไปแล้วฮะบอกแล้วไม่เชื่อนี่แหละ
เป็นเด็กที่ชอบความเย็นมากครับตามคานตามพัดลมครับ
ไอรินครับแม่นำออกตัวมานิดนึงครับปลาทูยังนั่งงงอยู่ในเข่งอยู่เลยนะฮะ
ยังไม่ออกเลยครับเฮียหน้างอคอหักอยู่
ครับผม ยังงงอยู่ในเข่งอยู่เลยฮะตอนนี้เอ๊ะใครจะมารับเราวะ
ครับผม ไอรินครับตอนนี้โค้งแรกมาอย่างสวยงามแล้วครับเฮีย
ไปแล้วฮะแม่ไอรินครับไปครับแม่ปลาทูก็มองหาลูกค้าอยู่นะฮะ
เอาละครับ
ไปครับปลาทูยืนครับเดี๋ยวทูยืน
<laughs> ตอนนี้ครับผมชอบน้องไอรินมากเลยครับคลานตามพัดลมครับเฮียครับ
แม่เขาเรียกว่าคานหาแฟนนะครับผม
เหรอฮะ
งานนี้มีเฮแทนค่ะ ก็น้องไอรินเล่นคลานฉิวตามพัดลมไม่สนใจน้องปลาทูกันเลย สงสัยตอนอยู่บ้านจะชอบเอานิ้วแหย่พัดลมนะคะเนี่ยหันไปเห็นน้องปลาทูยังนั่งนิ่งอยู่กับที่ รีบว่ายเอ้ย รีบคลานมาเร็วๆค่ะหนู
มาแล้วครับโอ้โหรอบเดียว
มาแล้วครับน้องไอริน
สงสัยวันนี้จะได้ผลครับ
น่าจะได้ผลครับน่าจะถึงชั้นชัยเลยเลยครับ
เทพเจ้าเข้าข้างครับมาเลยลูกเอาแล้วใกล้แล้วไอริน
ถ้าไอรินแตะขอบก็เรียบร้อยเลยครับ
ไอรินแตะขอบเรียบร้อย
ไอรินยังไงเรียบร้อยไหมเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อ ย
แล้วก็เป็นน้องไอรินนะคะ ที่คลานชนะขาดลอยในรอบนี้ เข้ารอบไปรอชิงชนะเลิศคนแรกเลยค่ะ มาดูกันต่อเลยค่ะว่าอีกคู่ ใครจะเข้ารอบไปชิงทุนการศึกษา 5,000 บาทจากผ้าอ้อมเด็กกูลกันค่ะ
ตอนนี้ในสนามน่าจะพร้อมแล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วไปฟังสัญญาณจากพี่ลีโอคุงการ 5 4 3 2 1 let's go
เอาละครับเฮียครับตอนนี้ครับน้องตุลสีชมพูและน้องดารันสีเขียวครับผม
ครับผม วันนี้ราคาต่อรองมาอยู่ที่น้องดารันนะฮะหมายเลข4สีเขียว
แล้วก็ตอนนี้ครับน้องตุลนะครับน่ารักมากเลยครับเฮียดูแก้มน้องตุลนี่ครับ
ครับผม
คุณพ่อคุณแม่กรุณาเอาสีแต้มแก้มด้วยนะครับเราจะได้รู้ว่าแก้มน้องตุลเป็นไส้อะไรนะครับผม
นะครับผมถ้าไส้หวานก็แต้มสีเหลืองนะฮะ
แล้วถ้าเกิดเป็นไส้หมูแดงล่ะครับเฮีย
แต้มสีแดงเลยครับผมแต่ไส้เขียวสังขยาไปแล้วครับแม่มีหยุดกันมีหยุดมีดอันกรีดนิดนึงนะฮะ
โอ้โห เพื่ออะไรครับเฮียครับ
ไปแล้วครับ
คานนำไปแล้วครับน้องตุลครับ
เอาละฮะตกใจฮะ
สุดยอดเฮียครับนี่เป็นดังชีวิตครับคานทั้งน้ำตาครับเฮีย
ไม่ต้องห่วงครับผมเวลาเด็กเดินทางคนเดียวก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
ทำไมพ่อแม่ต้องทำให้ดูลำบากขนาดนี้ชีวิต
สุดยอด
ดูครับเฮียคานไปก็ดราม่าไปครับเฮีย
โอ้ ยดูทางนี้ดีกว่าฮะ
เฮ้ย
ทางนี้ดีกว่าแน่นอน
ดารันดารัน
หลับ ครับผม
ดารันลูกเอ้ย
บอกตรงนี้เลยว่าสภาพเพียบนะฮะ
แหมน้องดารันนะคะ ตอนนี้เห็นน้องตุนคลานนำไปฉิว ก็นอนคิดไม่ตกวางแผนการคลานซะอย่างนั้นละค่ะ โอ้โห ดูท่าพี่แกนะคะแหมลูกเอ้ย ขออย่างเดียวอย่ามาทางลัดนะคะ เดี๋ยวหัวล้างข้างแตกเอาเจ้าค่ะ
ไปแล้วฮะไปแล้วครับ
เฮียครับทำไมน้องตุนถึงคลานไปร้องไห้ไปขนาดนั้นครับเฮียโอ้พอเห็นคุณพ่อยิ่งร้องไห้หนักเลยครับเฮียครับ
ไม่ค่อยได้เจอพ่อครับผม
ไม่ค่อยได้เจอเหรอฮะ
ใช่ฮะ
โอ้คิดถึงคุณพ่อครับ
ครับผมเอาละแตะแล้ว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 ยังโอ้ยเอาหัวแตะไม่ยอมเอามือสิลูกเอามือแตะ
โอ้เอาแล้วครับแตะหรือเปล่าแตะหรือเปล่าแตะหรือเปล่า เอามือแตะมือเถอะลูก
แล้วก็เป็นน้องตุลค่ะที่คลานชนะทั้งนับตาเข้าเส้นชัยไปได้ ได้ไปแข่งรอบชิงชนะเลิศกับน้องไอรินนั่นเอง ส่วนใครจะได้เป็นแชมป์คลานประจำสัปดาห์นี้ และได้รับทุนการศึกษา 5,000 บาท พร้อมรับผ้าอ้อมเด็กกูล1ลังใหญ่นั้น ต้องติดตามกันต่อเลยค่ะ แต่ขอบอกไว้นะคะว่ารอบหน้าไม่ง่ายอย่างที่คิดแน่นอนค่ะ
น้องไอรีนและก็น้องตุลค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไปฟังสัญญาณจากพี่เลียวคุงกันในรอบชิงชนะเลิศนะครับ 5 4 3 2 1 let's go
เอาละครับเฮียเชาครับ
ครับผม
ไอรินสีเหลืองและน้องตุลสีชมพูครับเฮียไอรินนะครับเหมือนเดิมครับพัดลมอันเดิมเลยครับที่คุณพ่อคุณแม่ใช้ในรอบ qualify ครับผม
และที่สำคัญนะครับผมคุณพ่อเอาโน้ตบุ๊กมาล่อเลยนะฮะ
โอ้ลงทุนเลยนะครับดูว่าแบตเตอรี่จะอยู่จนกว่าน้องจะคลานเข้าเส้นชัยหรือเปล่านะครับตอนนี้น้องตุลครับดีดครับเจอลูกบอลหลากสีเข้าไปครับ
ใช่นะครับ เอาละฮะตอนนี้
เรียกว่าไม่สนใจยาหยอดตาเลยฮะ
ครับผมแม่ดูฮะโลกโซเชียลแน่นอนครับติดโซเชียล
ติดโซเชียล
ครับผม
น้องไอรินครับคลานตามโน้ตบุ๊กมาฮะตอนนี้น้องตุลนะครับยังอยู่ที่เดิมครับไม่ขยับไปไหนพ่อเลย้
โอ แม่สุดยอดฮะ
พ่อใช้กลโกงฮะมีเขย่าฮะ
โอ้ดูฮะดูครับแม่นั่นนะเขาบอกว่าเด็กๆนี่ติดโซเชียลแต่เด็กน่าจะจริงนะฮะ
จบเลยครับเฮียตอนนี้เจอน้องเน่าครับ
เอาโหเรียบร้อยครับ
เอาละค่ะ ในที่สุดน้องไอรินก็ติดใจกับตุ๊กตาน้องเน่าของเราจนได้ค่ะ ส่วนน้องตุลนั้นยังไม่หลุดจากบ่อบอลหลากสีเลยค่ะคุณผู้ชมท่าทางสนุกเพลินเกินห้ามใจจริงๆนะคะ เอาทั้งสองคนรีบทำเวลากันหน่อยนะคะ
เอาละครับแม่ไอรินครับไปแล้วครับผ่านตุ๊กตามาเฉยผ่านหมอนมาเฉย
โน้ตบุ๊กมีพลังดึงดูดขนาดนั้นเลยโอ้ย
ถ้าแตะ แล้วใช้เรียบร้อ ย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับการแข่งขันในวันนี้นั่นเองนะครับและผู้ที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศนะครับขอเสียงปรบมือกับน้องตุล และผู้ชนะเลิศในวันนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องไอริน
เก่งมากค่ะ
ได้รับนะฮะทุนการศึกษามูลค่า 5,000 บาทและผ้าอ้อมกูลอีกหนึ่งลังใหญ่ไปใช้กันตลอดทั้งปีเลยทีเดีย
ค่ะแล้ววันนี้นะคะก่อนปิดรายการเราจะมีคลิปน่ารักน่ารักจากน้องๆทางบ้านด้วยรับรองว่ายิ้มแก้มปรีกันแน่นอนค่ะ
ว และอย่าลืมกลับมาติดตามชมนะครับรายการสโมสรสีขาวของเราเป็นประจำทุกวันเสาร์นะครับเวลา 16:05 น.ถึง 16:30 น.ทางททบ.5 แห่งนี้ห้ามพลาดนะครับวันนี้ลาไปด้วยคลิปน่ารักน่ารักนะครับพวกเราลาไปก่อนนะกับสโมสรสีขาวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สโมสรสีขาว เปิดโอกาสให้น้องๆมาร่วมสนุกกันมากกว่าการคลาน ขยายช่วงอายุเป็น 6 เดือนถึง 3 ปี เพื่อให้น้องๆมาร่วมแข่งเกมที่สนุกสนานกันได้ทั้งครอบครัว กับเกมที่หลากหลายมากขึ้น เพื่อชิงทุนการศึกษา 5,000 บาท พร้อมรับผ้าอ้อมเด็กกูลไปใช้กันฟรีๆ สมัครกันมาได้ที่ www.whiteyoungclub.com
อุ้ย